อดีตรักแซมมี่เคาวเวลล์เผยสัมพันธ์พระเอกก่อนถูกหนีไปแต่ง คนไม่รู้ย่องหากันหกปี ไม่นานมานี้ น้ำตานางเอกสี่พระเอกเคยจีบแซมมี่ เหตุจบรักหกปี พระเอกติสที่ไม่ค่อยมีใครรู้ บีบหัวใจช่วงหนักสุดกับวันที่พ่อไม่ได้เห็น นางเอกสู้ชีวิตประกวดได้รถ แต่ไม่มีเงินค่าทางด่วนเติมน้ำมัน เรื่องข่าวคราวความรักที่ไม่ค่อยมีใครรู้ สิบห้า ปีในวงการ มีพระเอกมาจีบกี่คน แซมมี่ ขอตั้งสติคิดก่อนตอบว่า สาม คน ก็เป็นคนที่หลายคนรู้จัก สาม คนที่มาจีบได้เป็นแฟนไหม มีหนึ่งคน หก ปี เอาจริงๆไม่ค่อยพูดช่วงคบพระเอก หก ปี ก๊อฟอนุวัฒน์เป็นยังไง แซมมี่บอกว่า ตอนนั้นเราคบกันแบบเด็กๆ ไม่เปิดเผยด้วย แต่ก็มีโดนจับได้แวบๆ มีโดนถ่ายรูป เขาติสไหม ใช่ๆ ความจริงเป็นไลฟ์สไตล์ แต่ความที่เรายังเด็ก เรายังสนุกกับการใช้ชีวิตของเราเองด้วย เป็นช่วงจังหวะด้วย ถ้าเราในวันนี้ไปเจอกับเขาตอนนั้น ก็อาจจะอยู่กันยาวก็ได้ แต่มันก็ผ่านมาแล้ว ไม่เสียดายเวลา ก็เป็นช่วงที่เรามีความสุข ท้ายที่สุดเราไม่ได้อยากมีความสุขในอนาคต เราอยากมีความสุขในปัจจุบัน มีความสุขในทุกวัน